สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 479 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะมาทั้งหมด 40 รายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ 300 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะเป็นพระนางพญานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะส่องให้ดูให้ชมกันนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะเป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่2นะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่3นะคะ ใต้ฐานมีตัวยันอักขระนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่ปี2539นะคะ คูณทรัพย์แสนล้านนะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อคูณนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่4นะคะ <coughs> ต่อไปรายการที่5นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ ปี2466นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อโลหะนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเขียนว่าเลื่อนสมณศักดิ์พระอุปัชฌาย์นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ เป็นเสือนะคะ รอเสือนะคะ แล้วก็ด้านใต้ฐานนะคะ จะมีตัวอักขระนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่7นะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้ ต่อไปรายการที่9นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่10นะคะ เป็น หลวงพ่อสดนะคะ ล็อกเก็ตนะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ รวยพันล้าน ปี2564นะคะ เป็นเหรียญนั่งพานนะคะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะ รายการที่12นะคะ เป็นทรงพญาครุฑนะคะ หลวงพ่อปานนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เฮ้ยไม่ใช่ เป็นพระคุณแผนนะคะ ไม่ใช่พระสมเด็จนะคะ พระคุณแผนนะคะ พี่องค์นี้รายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะ รายการที่14นะคะ รายการที่15นะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ เหรียญปลอดภัยนะคะ เป็นรายการที่15นะคะ รายการที่16นะคะ รุ่นพิเศษมหาราชปี36นะคะ รายการที่17นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่17นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ เป็นปิดตายันยุ่งนะคะ รายการที่19นะคะ ยันยุ่งเหมือนกันนะคะ จะคนละรูปทรงนะคะ ลองดูนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่19นะคะ รายการที่20นะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ รายการที่21นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังฝั่งตะกรุดนะคะ เป็นไก่นะคะ ขี่ไก่แบบนี้นะคะ <coughs> องค์นี้รายการที่21นะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะ เหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ รายการที่23นะคะ พระพุทธชินราชนะคะ รายการที่24นะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ รายการที่25นะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ รายการที่26นะคะ พระคุณแผนเนื้อเคลือบกระเบื้องนะคะ รายการที่ 17 นะคะหลวงพ่อมุ้ยนะคะ รูปหล่อนะคะหล่อโบราณนะคะแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ อันนี้เป็นพระคงนะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 30 นะคะ พระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวแห้งๆ สวยๆ เลยนะคะ องค์นี้ รายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ ขุนแผนอุ้มนางนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ รายการที่ 34 นะคะ รูปหล่อพ่อท่านคล้ายนะคะ ใต้ฐานมียันอักขระด้วยนะคะ องค์นี้ เป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ หลวงปู่แหวนนะคะ 36 นะคะ เป็นเหมือนพระพุทธชินราชนะคะ กับกุมารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ขนาดองค์ใหญ่อยู่นะ เป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เหรียญหลวงพ่อหลิวนะคะ รุ่นสุขใจวัดไร่แตงทองนะคะพญาเต่าเรือนนะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้รายการที่ 39 นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 40 รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าหากดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ